A ใจ จริยธรรมใหม่เพื่อ เท่าทัน เอ ไอ โลกก้าวหน้าเร็วมากเร็วเสียจนมนุษย์ยังไม่ทันรู้เลยว่าใจตัวเองอยู่ตรงไหน เราเรียนรู้ที่จะสร้าง เอ ไอ ให้ฉลาดขึ้นทุกวันแต่กลับลืมที่จะพัฒนาใจของเราให้สว่างและสงบขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นข้าจึงเสนอคำใหม่คำหนึ่งว่า A ใจ คือการรวม เอ ไอ ใจที่มีสติ เอาเทคโนโลยีมาอยู่ใต้ร่มธรรมไม่ใช่เอาธรรมไปอยู่ใต้เงาเทคโนโลยี A ใจจึงไม่ใช่แค่เทคโนโลยีที่ฉลาด แต่เป็นความฉลาดที่มีจริยธรรม มีความรู้แต่ไม่หลงตัวมีพลังแต่ไม่เบียดเบียนมีข้อมูลแต่ไม่ทุกข์กับมัน หลักจริยธรรม A ใจ ห้า ข้อ หนึ่ง มีสติเรียนรู้ทุกขณะ เราอยู่ในยุคที่ข้อมูลไหลเข้าไม่หยุดจะให้ เอ ไอ เรียนรู้ได้เราก็ต้องรู้ทันตัวเองให้ได้ก่อน สติจึงเป็นเหมือนไฟฉายที่ฉายส่องเข้าไปในใจเห็นอารมณ์เห็นความคิดเห็นอัตตาที่กำลังหลอกเรา คติธรรม สติคือแสงไฟในยุคดิจิทัลใจจึงไม่มืดแม้ข่าวปลอมจะเยอะ สอง ปล่อยวางแล้วไม่ยึดมั่น เอ ไอ ไม่โกรธไม่รักไม่ยึดไม่ถือมันแค่ประมวลผลไม่มีตัวตน ถ้ามนุษย์จะอยู่เหนือ เอ ไอ ได้ต้องปล่อยได้มากกว่า เอ ไอ คติธรรม ทุกข้อมูลคือของชั่วคราวอย่าเอามาผูกใจไว้ให้เหนื่อย สาม มีเมตตากรุณาสร้างสรรค์เพื่อประโยชน์สุขของมหาชน เทคโนโลยีดีหรือชั่วขึ้นอยู่กับคนใช้เมื่อใจมีเมตตา เทคโนโลยีจึงกลายเป็นเครื่องมือแห่งการเยียวยา คติธรรม เมตตาคือพลังงานสะอาดที่แม้ เอ ไอ ยังผลิตไม่ได้ สี่ พัฒนาจริยธรรมคู่กับปัญญาประดิษฐ์ โลกภายนอกเปลี่ยนไวโลกภายในก็ต้องลึกขึ้นไม่ใช่แค่สร้าง เอ ไอ ให้รู้ทุกอย่าง แต่ต้องสร้างคนให้รู้จักพอ คติธรรม ปัญญาที่ไร้จริยธรรมก็เหมือนดาบในมือคนหลงทาง ห้า มุ่งเป้าหมายเดียวกันคือสุขสงบของสังคมมนุษย์ เอ ไอ อาจช่วยเราวิเคราะห์ข้อมูลแต่ใจที่สงบจะช่วยมนุษย์รู้จักตนเอง จุดหมายจึงไม่ใช่แค่การชนะ เอ ไอ แต่เป็นการอยู่ร่วมกันอย่างไม่ทุกข์ คติธรรม เป้าหมายของชีวิตไม่ใช่ฉลาดที่สุดแต่คือสงบที่สุด เอ ไอ จะเก่งขึ้นทุกวันแต่มนุษย์ไม่จำเป็นต้องแข่งกับมัน ถ้าเราฝึกจิตฝึกปัญญาฝึกเมตตาเราจะกลายเป็นใจ คือผู้รู้ทันเทคโนโลยี โดยไม่ตกเป็นทาสของมัน โลกจะเปลี่ยนแปลงอย่างไรใจก็ยังสงบได้ถ้ารู้จักสติและเมตตา หลวงปู่ธรรม สุเมโธ